บีหัวใจคนไทยผูกพัน รวมพลังประดิษฐ์ริบบิ้นดำถวายความอาลัย พระพันปีหลวง แต่บางคนอาจสงสัยว่าทำไมริบบิ้นเล็กๆ ถึงมีความหมายมากมายขนาดนี้บี เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 สถานีโทรทัศน์ช่อง 7HD ได้จัดกิจกรรมพิเศษ ที่แสดงถึงความสามัคคี และความจงรักภักดีอย่างหาที่สุดมิได้กิจกรรมนั้น คือการรวมพลังของเหล่าจิตอาสาร่วมกันประดิษฐ์ริบบิ้นสีดำ เพื่อแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นเหลือ นำทีมโดยคณะผู้บริหารระดับสูงของช่อง 7HD พร้อมด้วยพนักงานนักแสดงชื่อดังมากมายอาทิจีน เฌอตินท์นารา เอล่า นีรชา ดอร์ลิ่ง รีมปุณเริศ แทนบุรันรัน สันก้องภพ มาตินเจประทุมสุวรรณ และผู้ประกาศข่าวมากความสามารถสจีวงศ์อำไพ พานุรัตน์สนีบุตร กมลาศเอียศรีชาย สวิตลีลพงษ์วัฒนา ปินปินัทถากุลวีรนันท์แทบทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีใช่ไหมคะ และนี่คือส่วนที่น่าประทับใจเป็นพิเศษ ไม่เพียงแต่บุคลากรของช่อง 7HD เท่านั้น ยังมีตัวแทนจากทีมนักกีฬาฟุตบอล จากโรงเรียนหมอนทองวิทยาจังหวัดฉะเชิงเทราทีมรองแชมป์จากการแข่งขันฟุตบอลนักเรียน 7 คนแชมป์กีฬา 7HD แชมเปี้ยนคัพ 2025 มาร่วมเป็นจิตอาสาในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยนี่แสดงให้เห็นว่าความจงรักภักดีนั้นอยู่ในทุกช่วงวัยจริงๆ ริบบิ้นสีดำที่ทุกคนรวมแรงร่วมใจกันประดิษฐ์ขึ้นมานี้ จะถูกนำไปแจกจ่าย ให้กับพนักงานช่อง 7HD และประชาชนทั่วไปที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของสถานีเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการแสดงความอาลัยและความสามัคคีของคนไทย แต่ตรงนี้อาจเป็นจุดที่หลายคนมองข้าม ริบบิ้นดำไม่ใช่แค่เครื่องหมายแสดงความเศร้าโศกแต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจให้เรารำลึกถึงคุณงามความดีและนำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต กิจกรรมนี้เป็นมากกว่าการประดิษฐ์ริบบิ้นมันคือการรวมพลังใจของคนไทย เพื่อแสดงความจงรักภักดี และความกตัญญูต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชาติมาอย่างยาวนาน บีแล้วคุณล่ะคะบีคิดว่าการแสดงออกถึงความจงรักภักดีในยุคปัจจุบัน ควรมีรูปแบบใดบ้างนอกเหนือจากการประดิษฐ์ริบบิ้น หรือมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับบทบาทของสื่อโทรทัศน์ในการส่งเสริมความรักชาติ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ